จนถึงประมาณ2 ทุ่มตรงนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาร่วมสนุกกันกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณในส่วนของศิลปินจากบ้าน AF ด้วยครับ ขอบคุณ One Two Three Soul นะครับ ขอบคุณตีแล้วก็ต้อนด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของแฟนคลับนะฮะที่จะถ่ายรูปให้แบบหนำใจเลยทีเดียวนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามาร่วมกิจกรรมของเราแล้วก็ติดใจนะครับ สนุกสนานแบบนี้ก็สามารถจะตามไปร่วมสนุกอีกได้นะครับ ในวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมนั่นเองครับ
เดี๋ยวก่อนบอกเลยเราเดี๋ยวเลนมันใหญ่ เลนมันยาวอ่ะ น้องคนนี้ก็ เอาไปตรงนี้โอเค เดี๋ยวนะ
ครับ
ขอเดี๋ยวรูปหนึ่ง
ผมนะพี่ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ลูกคู่แล้วล่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะก็ให้ใครถ่ายไอ้พี่นี่ถ่ายก็อย่างเงี้ยแหละ ก็เขารีบ บ๊ายบายเจอกันวันเสาร์